มาค่ะ วันนี้เราจะมาแก้ทรงเสื้อ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ให้เป็นไซส์ XS เริ่มแรกเราก็จะต้องตัดความยาวออกก่อนนะคะ พอเราตัดความยาวขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาวัดรอบอก วัดรอบอก การบวกหลวมนี่คือบวกยังไงนะคะ การบวกหลวมนี่สามารถบวกได้ตั้งแต่ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่เสื้อตัวนี้คือลูกค้ามีแบบมานะคะ ก็คือตัวนี้เราจะวัดตามแบบที่ลูกค้าส่งมาแก้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อมีเอวนะคะ ช่วงเอวเราก็จะวัดเข้าเยอะหน่อย เราก็ติ๊กติ๊กไว้นะคะ อกเอวสะโพก แล้วก็ทำใช้ไม้โค้งวาด ถ้าเราไม่ใช้ไม้โค้งวาดนะคะ มันจะไม่ได้ความโค้งของเอว ราคางานแก้ทรงนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เรากัดเข็มหมุดไว้นะคะ เริ่มแรกเราตัดเจียนแขนออกก่อน เนื่องจากว่าเสื้อที่เราจะทำเป็นเสื้อไซส์เล็กสุดนะคะ แล้วเสื้อตัวที่เราแก้เป็นเสื้อไซส์ใหญ่ เราสามารถตัดเจียนได้แบบนี้เลยนะคะ การแก้ทรงเสื้อเราจะต้องตัดเจียนด้านข้าง ก่อนที่เราจะตัดเจียนไหล่และวงแขนนะคะ จุดนี้เป็นจุดสำคัญ ย้ำเลยว่าจะต้องตัดเจียนตัวเสื้อเข้าก่อน ก่อนที่เราจะมาตัดเจียนไหล่ขึ้นนะคะ วัดความกว้างไหล่สองข้างให้เท่ากัน อันนี้จะมีคนถามเข้ามาตลอดนะคะ ในเพจ คอมเมนต์เพจจะชอบถามว่าเสื้อตัวใหญ่แก้ได้ไหม เสื้ออันนั้นอันนี้แก้ได้ไหมนะคะ งานซ่อมผ้านะคะ ช่างซ่อมผ้า สามารถทำได้หมดนะคะ แต่อยู่ที่ว่าความยากง่ายของงานนั้นๆ มันจะอยู่ประมาณไหนแค่นั้นนะคะ อันนี้จะมีแบบนะคะ ลูกค้ามีแบบแล้วก็คือทุกอย่างเขาเน้นแบบให้ได้ใกล้เคียงกับแบบมากที่สุดนะคะ เราก็เอาวงแขนของแบบมาวัดแล้วเราก็ตัดเจียนแบบนี้ได้เลย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะวงแขนเล็กมากๆนะคะ เล็กถึงขนาดที่แบบว่าเหมือนวงแขนเสื้อเด็กเลยนะคะ ซึ่งวงแขนทั่วไปของคนตัวเล็กๆก็จะอยู่ประมาณ วัดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะอยู่เจ็ดครึ่ง แปด แปดครึ่งประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้คือนี่ อยู่ประมาณเจ็ดเลยนะคะ ก็คือเล็กมาก พอเราได้วงแขนแล้วนะคะ ถ้าตรงไหนยังมองด้วยสายตาว่าไม่สวยก็ตัดเจียนออกได้ การแก้เสื้อตัวใหญ่ๆให้มันเป็นตัวเล็กอาจจะแก้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเสื้อตัวเล็กจะมาทำให้ตัวใหญ่อันนั้นเรื่องใหญ่นะคะ แก้ยาก จากนั้นวัดสอบ ช่วงเอวยังไม่ได้ เอาเข้าอีกนิดนึงนะคะ คือเราต้องวัดสอบจนเราแน่ใจว่าเราเย็บเข้าไปแล้วอ่ะ เราจะได้สเปคตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เราถึงจะไปขั้นตอนการเย็บประกอบตัวได้ วัดความกว้างไหล่สองข้างให้เท่ากัน จักระแล้ตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะสองข้าง ถ้าเกิดว่าวงแขนไม่ได้อะตรงใต้รักแร้เราสามารถคว้านลงมาได้เลยนะคะ ตามที่ต้องการ จากนั้นมาดูที่แขนเสื้อ เราก็เอาแขนเสื้อตัวที่ เป็นแบบมาวัดนะคะ ความยาวแขนเท่าไหร่ ใต้ท้องแขนเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือการที่จะทำให้มันพอดีแบบนี้วัดอย่างเงี้ยคือง่ายสุดนะคะ และถ้าลูกค้าส่งเสื้อมาเป็นแบบก็จะแก้ได้ง่ายนะคะ แต่การที่จะส่งเสื้อมาเป็นแบบก็ควรจะ เป็นรูปทรงเสื้อที่มันเหมือนกับงานที่เอามาแก้นะคะ ไม่ใช่บางคนแบบ ส่งกางเกงมาแก้ กางเกงแก้เป็นกางเกงสแล็กแต่ กางเกงมาเป็นแบบเป็นกางเกงยีนอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ คือเนื้อผ้าที่เราแก้เป็นแบบไหนแบบเราก็ควรจะเป็นแบบที่คล้ายๆกันนะคะ เริ่มแรกเราโค้งชายก่อนจากนั้นเราก็จะมาทำการพับชาย ตัวนี้นะคะเราจะใช้เข็มเบอร์สิบสาม ด้านบนเราจะใช้ด้ายสีเดียวกับ ตัวงานแต่ด้านล่างเราใช้ด้ายมันนะคะ เราก็เลยพับชายโดยการเอาด้านหน้าผ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ดึงยืดดูนะคะว่าถ้ามันไม่แตกก็คือใช้ได้นะได้ ถ้าเกิดเราพับชายไปแล้วแล้วเราดึงยืดดูตรงผ้าที่เราเย็บอ่ะ ถ้าด้ายมันขาดอันนั้นคือใช้ไม่ได้นะคะจะต้องปรับจากให้แบบดึงยืดแล้วด้ายไม่ขาดนะคะ ส่วนจากใครที่จะเย็บผ้ายืดไม่ได้ อันนั้นขึ้นอยู่กับคุณภาพของจักรแต่ละคนนะคะ จักรที่เราใช้เป็นจักรเย็บคอมไดเรก จูกินะคะ ย้ำว่ายี่ห้อจูกินะคะ ราคาก็ สองหมื่นห้าพัน บวกบวกขึ้นไปนะคะตาม ที่ แต่ละร้านเขาขายนะคะว่าเขาจะขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ แต่รุ่นรุ่นที่เราใช้นี่คือไม่มีแล้วนะคะ พอเราเข้าแขนเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาโค้ง วงแขน จากรุ่นจากเย็บรุ่นที่เราใช้นี่คือไม่มีขายแล้วนะคะโรงงานไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ถ้าเราจะซื้อก็ต้องไปหาซื้อรุ่นอื่นที่มัน ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ก็ควรจะเป็นจูกินี่แหละเพราะว่าคุณภาพมันจะสูงนะคะจากยี่ห้อนี้ ทำการเข้าข้าง ตัวนี้เราจะแหวกข้างนะคะแหวกข้างก็จะเผื่อแหวกไว้เท่าไหร่ก็ดูที่ความเหมาะสมของงาน แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเขาเน้นเท่านั้นเท่านี้ก็ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่เน้นก็ตามสายตาช่างว่าประมาณไหนสวย ทำการโค้งข้าง ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ขั้นตอนตรงนี้เราต้องแบตรงชายนะคะไม่งั้นเราจะพับไม่ได้ ตัวนี้เราก็พับเอาหน้าผ้าขึ้นเหมือนเดิมนะคะกั้นบล็อก ไอ้บล็อกแดงๆที่เรากั้นนั้นคือเทปกาวนะคะ เทปกาว มีขายทั่วไปตามห้างตามร้านขายเครื่องเขียนตามตลาดนัดนะคะ หาซื้อได้ เราแค่เอามาตัดนะคะเป็นเทปกาวเป็นม้วนๆนี่แหละเราเอามาตัดเอาคัตเตอร์ตัดนะคะให้มันกลายเป็นบล็อกที่มีความสูงพอประมาณนะคะ การเย็บผ้าควรจะมีบล็อกกั้นนะคะ พอเสร็จออกมาแล้วหน้าตางานก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อย เอาแบบเสื้อมาวางวัดดูนะคะว่ามันเท่ากันหรือเปล่า การแก้งานตามแบบมันก็จะ ง่ายนะคะไม่ปวดหัว คือทำออกมาให้มันได้เท่าแบบก็คือใช้ได้นะคะ มาเรียบร้อยไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ XS นะคะอันนี้อกน่าจะอยู่ประมาณสามสิบนะ สะโพกสามสิบเอ็ดประมาณนั้นนะคะ เท่ากันทุกอย่างโอเคเรียบร้อย